สวัสดีครับช่อง มอร์แกน แชลแนล นะครับวันนี้มีโอกาสนั่งรถโดยสารสาย ศรีสะเกษปรางกูนะครับเดินทางกลับบ้านนะครับจากกทมแล้วเก็บบรรยากาศวิวข้างทาง ของเส้น สายศรีสะเกษขุขันธ์วังหินนะครับ มาฝาก ให้ท่านผู้ชมได้รับชมบรรยากาศของชนบท ชานเมืองศรีสะเกษนะครับอำเภอ ออกจากศรีสะเกษเนี่ยก็ใกล้ๆตัวเมืองอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ เส้นอะไรอ่ะสองสี่หรือเปล่าสอง ไม่แน่ใจนะเส้นนี้เขาเรียกเส้นอะไรครับถนนตอนนี้ก็สะดวกสบายครับ สี่เลนแล้วครับทำถึงขุขันธ์นะครับ ซึ่งเสร็จไปหมาดๆนะครับบาง บางช่วงครับ บรรยากาศชนบทศรีสะเกษนะครับท้องทุ่งยังชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มชื้น ข้าวที่เกี่ยวไปแล้วก็งอกขึ้นมานะ ยังมีน้ำอยู่เลยนะบางพื้นที่นะครับ เขียวขจีนะครับ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกจะมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นไปขึ้นเยอะนะครับ ตามทุ่งตามอะไรเขาก็ ไอ้นี่นะครับปัก ทำลวดอะไรนะแต่ใส่ นี่แหละทำให้ควายวัวควายกินนะของที่ของใครของมันนะฮะ เรื่องลวดตักไอ้ลวดไฟฟ้าหรือเปล่าลวดไฟฟ้านะเห็นนั่งผ่านเห็นเยอะครับ ก็จะปัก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 เป็น ไม้ปักปักปักรอบนะแล้วก็เอาไอ้นี่ กระดาษพลาสติกนะ ผูกไว้จะเป็นสีขาวให้คนมองเห็นนะแล้วก็ขังวัวควายให้กินอยู่ข้างในนะ เขาเลี้ยงควายแบบแบบนี้เลยเลี้ยงวัวในทุ่ง ย่านย่านเส้นนี้ก็จะเป็นแบบทุ่งนาซะส่วนใหญ่นะครับทำการเกษตร น้ำเยอะๆครับ ทำนาแล้วก็ นั่นนะ ปลูกผักนะปลูกผักบ้างครับบางเว้นปลูกผักบางพื้นที่ครับปลูกผัก ผักขาย ถ้าแถววังหินเขาจะปลูกหอมกระเทียมเยอะนะครับหอมกระเทียมเยอะ ถ้าใกล้ๆตัวเมืองศรีสะเกษก็จะประมาณนี้ชนบทบรรยากาศก็น่าอยู่เหมือนกันครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์แล้วก็ทำนาชีวิตชนบทบ้านเรา บางคนก็ นั่นแหละร่ำรวย ทำธุรกิจต่างๆมากมายอยู่บ้านนอกเรา ประกอบธุรกิจต่างๆฮะมีอยู่มีที่อยู่ใกล้ๆทางฮะ คนก็ถ้าจะขายที่ได้ราคานะที่ติดทางใหญ่อย่างเงี้ย มีที่อยู่ติดทางใหญ่เนี่ยปลูกบ้านตามเนี่ยสะดวกสบายเลยครับไม่ต้องกลัว อยู่ห่างๆไปอย่างนี้แต่ติดถนนใหญ่ก็ไม่น่ากลัวนะผมว่า ชุ่มฉ่ำนะน้ำเยอะครับพื้นที่เป็นนาลุ่มฮะแถวนี้นะ นาลุ่ม น้ำยังเยอะอยู่ถึงนู่นละมีนาแหละตามคลอง ขุดขุดสระขุดไรนี่น้ำออกใสเจ้านะฮะญาติเนี่ย ปานทุ่งกุลาร้องไห้ไม่ต่างกันนะฮะคล้ายๆกันนะคล้ายทุ่งกุลาร้องไห้ สมัยก่อนมองไปข้างในแห้งแล้ง เดี๋ยวสมัยนี้มีน้ำมีนวล <laughs> พื้นที่รู้สึกจะมีน้ำนะแต่ผมสังเกตดูแถวศรีสะเกษแถว หลายๆอำเภอนะมันจะที่แบบนาไอ้นี่ส่วนมากมันเลยจะแล้ง ถ้าเป็นที่พื้นที่แบบนี้ที่ชุ่มฉ่ำเกิดอยู่กับถึงนี่มีนา ปลาก็เยอะครับวิทย์ขายฮะปลาพวกปลาอยู่ตามทุ่งนาเนี่ยเขาก็กำลังสูบขายครับ ผมมาถึงบ้านผมก็จัดเลยครับปลาช่อน สามโลร้อยตัวเท่าสองนิ้วก้อยแย่ ตัวไอ้สองนิ้วไม่ใช่สองนิ้วก้อยสองนิ้วอะไรประมาณนี้ปลาเข่งพวกนี้ ตัวมันสองนิ้วโลยี่สิบบาท ปลาสลิดก็สามโลร้อยครับมีเยอะช่วงนี้หน้า หน้านี้เขาก็สูบปลาขายส่งตลาดศรีสะเกษแล้ว ศรีสะเกษอาจจะส่งต่อไปกาฬสินธุ์ทำปลาลุงปลาล้าอะไรนี่ก็ได้ฮะจะส่งไปแหล่งรับซื้อ ในตลาดในตัวตลาดฮะรถแถวบ้านนี่ก็สูบแล้วก็เอาไปส่ง ไปส่งให้ที่ตลาดนะฮะส่งพวกปลาเศษปลา ดุกปลาช่อนอะไรพวกนี้ครับ แถวชนบทเดี๋ยวนี้มันมีแค่นี้เองครับปลามีไม่เยอะไม่หลายชนิดนะครับมีปลากระดี่ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีปลาสลิดนะแต่มันปี ไม่กี่ปีไม่นานเริ่มมีปลาสลิดอะ ปลาสลิดมันก็มีมีปลาสลิดปลาดุกปลาเข่งแค่นั้นเองที่เป็นอยู่ได้กับ ทนทานอยู่กับสารเคมีอะไรพวกนี้ นี่ก็เข้าเขตใกล้ๆวังหินเนี่ยนะครับ เขตใกล้ๆวังหินได้ ดูไม่ทันนะครับว่าไม่ใช่วังหินนะน่าจะอยู่แถวห้วยคล้านะครับห้วยคล้าใช่ใช่ ห้วยคล้าย่านนี้ชุ่มน้ำดี <laughs> บรรยากาศห้วยคล้า พื้นที่ชุ่มน้ำตรงนี้มีอ่างเก็บน้ำครับ มีอ่างเก็บน้ำอย่างใหญ่ครับอยู่ ฝั่งนี้ชุ่มชื้นนะศรีสะเกษเป็นที่ จังหวัดศรีสะเกษเป็นแหล่งพื้นที่แหล่งชุ่มน้ำนะครับรอบเมืองศรีสะเกษก็มี ห้วยรอบๆนะครับมีแหล่งน้ำ มีห้วยล้อมรอบอยู่ในตัวเมืองมีสวนสาธารณะมี ต้นไม้เขียวขจีนะน่าน่าอยู่อาศัยนะจังหวัดศรีสะเกษ ชุ่มชื่นนะแต่ออกมานอกเมืองนี่ก็ แล้วแต่บางพื้นที่ก็เป็นทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลนะเดิน มองไกลสุดลูกหูลูกตานะสมัยก่อนสัญจรไปมาเดินทางเดินว่าจะมีรถก็โอ้ มันก็ใช้เวลานะเดินสมัยนี้ไปไหนมันก็สะดวกสบายคนก็มีรถนะไม่มีรถอย่างผมก็ใช้โดยสารเนี่ยแหละรถมีน้อย ก็รอครับถึงเวลาคิวออกก็ต้องได้นะ มาถึง เช้าก็ต้อง นั่งรถอ่าเที่ยงนะกลับบ้านเพราะมันมีสายเดียวเอง <laughs> สมัยนี้รถมีน้อยครับสาธารณะนะ คนก็นิยมใช้รถส่วนตัวกันเยอะนะ ไอ้ทางที่ใกล้บ้านอำเภอใกล้บ้านก็ไม่ได้ลงครับไม่ได้ลง ถ้าลงอำเภอใกล้บ้านก็ ยี่สิบ เกือบสามสิบกิโลเนี่ยก็ไม่ไกลฮะแต่มันก็มีรถดึกๆมันอันตรายฮะ หนาวด้วยลงตัวเมืองจังหวัดแล้วก็มารีวิวเมืองศรีสะเกษให้ฟังให้ดูให้ชมครับ เราก็ปลูกอยู่ไปวิถีชาวบ้านนะปลูกผักปลูกกล้วยปลูกต้นไม้อะไรแล้วแต่ใครจะปลูกอะไรเลี้ยงสัตว์นะ หน่อมงหน่อไม้ไม่ค่อยเห็นมีนะศรีสะเกษไม่ค่อย กินหน่อไม้หรือไงตามทุ่งนานี่ผมไม่ค่อยเห็นนะเขาปลูกกันนะ ออกมาตั้งแต่ตัวเมืองศรีสะเกษนะฮะ มาถึงวังหินเนี่ยย่านนี้เขาไม่กินหน่อไม้กันหรือไงไม่เห็นมีคนปลูกหน่อไม้ต้นไผ่ต้นอะไร ไม่ค่อยกินไม่ค่อยใครปลูกนะครับแต่ปรางค์กู่ก็เหมือนกันปลูกซะส่วนน้อยนะ ไม่ค่อยกินหน่อไม้หรือไงว่าคนศรีสะเกษนี่ก็ได้ บางเจ้าเนี่ยตามทุ่งนาเนี่ยก็ปลูกนะบางพื้นที่เนาะบางจังหวัดเขาจะมี หน่อไม้ก็ปลูกเนาะหน่อไม้อะไรเขาก็ปลูกไม้รวกไม้ บงไม้ อะไรก็กิมทรงกิมซูอะไรเขาก็ปลูกไว้นะ เป็นโคนเป็นกอเป็นแถวอะไรพวกนี้ทำสวนแต่ในย่านนี้ผมไม่เห็นเขาปลูกกันเลยนะที่จริงจะหน่อไม้ปลูกได้ทุกที่ครับ ต้นต้นไผ่นะ แต่ถ้าที่ผมไอ้นี่คนแถวบ้านนะ เขาไม่อยากปลูกไผ่นะเขาไม่ค่อยอยากปลูกไผ่ตามทุ่งนาตาม เลือดสวนไรนาเท่าไหร่ครับเพราะว่า รากมันไปไกลนะครับรากมันไปไกลแล้วมันทำให้ พืชอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆมันก็ ไม่สวยฮะ สู้รากไผ่ไม่ได้ก็คล้ายๆต้นแต่ ยูคาลิปตัสเนี่ยนะ ยูคาลิปตัสไอ้ถ้าปลูกแล้วก็ นั่นนะดินมันก็นี่เสีย พูดถึงยูคาลิปตัสแล้วก็เห็นเลยครับเนี่ย เจ้านี้เขาก็ปลูกยูคาลิปตัสนานแล้วนะนั่งรถผ่านมาก็เห็นตั้งแต่สมัยนู้นยี่สิบปีที่แล้วก็ยังอยู่นะเขาก็ไม่ได้รื้อออกนะ เป็นโรงงานครับ เป็นบ้านโรงงาน โรดังนะก็ขายของค้าขายนะ ถ้าใครมีฝีมือนะเปิดมีที่นะเปิดปะยาง อะไรต่างๆได้นะริมทางขายของ แต่แถววังหินใกล้ๆวังหินเขาก็จะขายหอมกระเทียมครับปลูกหอมกระเทียมเขาขายหอมกระเทียม หอมกระเทียมอะไรพวกนี้ผักต่างๆนะ ชนบทศรีสะเกษก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคนบางพื้นที่ก็จะแตกต่าง ที่ลุ่มที่ดอนนะแต่แถวขุนหาญ แถว กันทรลักษ์ก็จะต่างไปนะพื้นที่ย่านนั้นก็จะทำเกษตรครบวงจรนะ ฝั่ง ทางออกไปทางอุบลฝั่งโน้น แต่ทาง วังหินก็จะประมาณนี้วังหินปรางกูนี่ก็จะประมาณนี้นะ ห้วยทับทันนี่ก็เป็นป่านะเอออุทุมพรนี่ก็ บางพื้นที่ก็ชุ่มน้ำแบบนี้เหมือนกันคล้ายๆกัน อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำ น้ำลุ่มพวกนี้แต่ไม่ถึงกับแห้งแล้งเหมือนทุ่งกุลาสมัยก่อน <laughs> จังหวัดร้อยเอ็ดทุ่งกุลานะมันพื้นที่มัน พื้นที่ราบสูงแต่มันอาจจะไม่ได้ชุ่มน้ำเหมือนเหมือน ฝั่งศรีสะเกษเนี่ย ฝั่งสุรินทร์นะต่อเนื่องไป ร้อยเอ็ดนี่แหละเขตต่อเนื่องไปนะมันจะเป็นแบบพื้นที่สูงสูงกว่านี้หน่อยนึงจังหวัดสุรินทร์ มันจะสูงพื้นที่สูงกว่านี้เหมาะแก่การปลูกอ้อยปลูกอะไรเหมือนกันปลูกยางพารา ได้เป็นได้เหมือนกัน แต่ใครจะพลิกแปลงปลูกสมัยนี้ ไปถึงทุ่งกุลาร้องไห้ก็ปลูกยูคาตามถนนเนี่ยก็ตัดขายได้ สมัยนี้มันมีแหล่งน้ำมาแหล่งน้ำดีขึ้นมัน ชุ่มชื้นทุ่งกุลาก็ปลูกอะไรได้ทุกอย่าง ปลูกอันนี้เลี้ยงสัตว์ก็ได้ปลูกต้นอะไรมันก็ขึ้นหมดมันมีแหล่งน้ำขุดอะไรมีห้วยมีลำห้วยลำธารขุดสระขุดบ่อ สมัยก่อนที่มันแห้งแล้งคนยังไม่มีปัญญาขุดสระขุดบ่อนะไม่มีรถขุดลอกอะไรต่างๆ มันก็เลยทำให้แห้งแล้งอันนี้ก็ใกล้เขตอ่าวังหินนะครับอำเภอวังหินนะก็จะมีตึกรามบ้านช่องขึ้นใหม่ๆเยอะนะครับ ใหม่ๆเยอะ ไม่ได้กลับต่างจังหวัดนานแล้วครับแต่กลับบ้านศรีสะเกษนานแล้วก็ มีความเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะเหมือนกันแถวอำเภอวังหินนี้ตึกรามบ้านช่องก็ อาคารพาณิชย์ต่างๆก็ขึ้นเยอะนะครับขึ้นเยอะสองฝากฝั่งนะในตัวเมืองศรีสะเกษก็เหมือนกันนะ ก็จะมีตึกรามบ้านช่องอ่า ขึ้นใหม่ๆเยอะนะครับอาคารพาณิชย์หรือไม่ก็บ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ อย่างสวยนะครับ แต่ถนนหนทางเขาก็ทำใหม่นะสี่เลน ในตัวเมืองนี่ลาดยางอย่างดีฮะรอบเมืองอะไรประมาณนี้ก็ เจริญขึ้นนะครับเจริญขึ้น โอ้ พาชมคลิปบรรยากาศยาวๆไปครับ คลิปนี้ก็ต้องขอพากไว้ แต่เพียงเท่านี้ครับเหลืออีกครึ่งทางนะครับชมบรรยากาศยาวๆไปเลยครับท่านผู้ชมขอบคุณมากมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องมอร์แกน แชนแนลนะครับ หรือมอร์แกนแดนลำดวนเดินเที่ยวกินนะครับมีโอกาสจะไปรีวิวชนบทแถวบ้านเรามาให้ชมกันนะครับชนบทชนเผ่าสวย ไปอีกบ้านหนึ่งเป็นลาวไปอีกบ้านหนึ่งเป็นเขมรนะยันจังหวัดศรีสะเกษสีเผาฮะ ตำบลหนึ่งมันจะมีอยู่ บ้านติดกันแต่พูดภาษาไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยมันก็มีเยอะครับหลายอำเภอก็เหมือนกันนะแถววังหินแถว ขุขันธ์แถวขุนหาญแถว ไพรบึงอะไรพวกนี้น้ำเกลี้ยง อำเภอพายุอะไรพวกนี้มีสามสี่เผ่าเหมือนกันบางคู ต่อเนื่องไปแถวภูสิงห์ก็เหมือนกันนะ ภาษาก็จะสี่เผ่าอย่างที่ว่าปะปนกันไปเมื่อก่อนมาอพยพกันเนาะ เมื่อก่อนก็อพยพอ่าสงครามนะ อพยพกันไปอพยพกันมาก็จะปะปนกันไปจีนปนลาวอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ครับผม ชมบรรยากาศยาวๆไปเลยนะครับผม
หอมแดงศรีสะเกษ หอมแดงวังหิน หอมแดงอำเภอวังหิน ย่านนี้เขาจะปลูกหอมกระเทียมเยอะหอมแดง พวกผักต่างๆช่วงหน้านี้ ขายกันสามโลร้อยสี่โลร้อยห้าโลร้อย สามโลร้อย คุณภาพดีสามโลร้อย ภาคอีสานนะคนรวยก็รวยรวย เหมือนกันแหละ จนก็จน คนรวยก็รวยจับธุรกิจถูกทางก็รวย คนไทย พื้นที่ย่านนี้ชุ่มน้ำ จึงไม่แห้ง ชุ่ม คนรวยก็คนไทยเชื้อสายจีน อยู่ทั่วจังหวัด ภาคอีสานเหมือนกัน เชื้อสายจีน ที่กรุงตุลา บรรยากาศชนบทที่ อยู่มองแปะๆทำมาหากิน ไม่คิดอะไรมากมาย มีเงินมีงาน